สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำราดหน้าหมูนุ่มกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมหมักหมูไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นสันนอกหมูครับ ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็นำมาหั่นเตรียมไว้ได้เลยครับ ขนาดของชิ้นหมูที่เรา ทำนี้ก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ผมก็จะทำชิ้นประมาณนี้ครับ หั่นสไลด์ไว้บางๆนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นเนื้อหมูที่เราสไลด์ไว้ค่อนข้างบางครับ ประมาณนี้ครับ 1 มิลได้นะ นี่ก็เดี๋ยวนำไปหมักกันเลยครับ แป้งมันครับ ใช้เป็นแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืชครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับ พริกไทยป่นครับ เล็กน้อย แล้วก็ไข่ครับ ใช้เป็นไข่ไก่นะ 1 ฟองครับ เสร็จแล้วก็ขยำเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับ แล้วก็ซึมเข้าเนื้อหมูนะ ใช้มือก็สะดวกที่สุดครับ ขยำนวดๆไปได้เลยครับ สำหรับหมูหมักเนี่ยครับ เราต้องทำเตรียมล่วงหน้าสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยๆเลยนะ จะทำให้ หมูที่เราหมักเสร็จแล้วมีความนุ่มอร่อยมากครับ จะนุ่มเด้งเลยนะ แนะนำเลยครับ ทำเผื่อเวลาสักนิดนึง สามารถหมักข้ามคืนเลยก็ได้เช่นกันนะครับ หากใครมีเวลามาก ขยำให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีครับ น้ำตาลละลายให้หมดนะ เนี่ยครับ พอเราขยำนวดมาได้สักพักหนึ่งครับ สังเกตว่าน้ำตาลแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับ แล้วก็ซึมเข้าเนื้อหมูแล้วนะ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ให้เราปิดด้วยพลาสติกแรปนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างน้อยนะ นี่เดี๋ยวผมนำไปหมักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของแป้งที่เราจะใส่ให้ราดหน้าข้นนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นแป้งท้าวครับ แป้งท้าวก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครไม่สะดวกหาแป้งท้าวจะใช้เป็นแป้งมันแทนก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ผมจะทำเยอะหน่อยนะ ก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับ ก็ซีอิ๊วดำครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะครับ เนี่ยครับพอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็พักรอไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็หมักหมูมาได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับอันนี้ก็พร้อมนำมาปรุงแล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็มาเตรียมผัดเส้นกันก่อนเลยนะครับเปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะ วันนี้ผมก็จะทำเยอะหน่อยนะครับทำสำหรับประมาณ 5-6 ที่เลยนะใช้เส้นใหญ่1 กิโลเลยครับ เดี๋ยวเราตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนจัดๆก่อนเลยนะครับก่อนจะลงเส้นนะ พอกระทะน้ำมันร้อนจัดได้ขนาดนี้ใช้ได้แล้วนะครับให้ไอน้ำมันขึ้นอย่างนี้เลยนะก็เส้นใหญ่ครับแกะเป็นเส้นๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ลงไปผัดได้เลย ตามด้วยซีอิ๊วดำครับเพิ่มสีให้ดูน่าทานนะครับเล็กน้อยพอนะ ยีเร็วๆเลยนะครับให้เส้นใหญ่กระจายตัวนะ เราจะใช้เวลาผัดไม่นานนะครับผัดแค่ให้เส้นโดนกับกระทะน้ำมันร้อนๆครับเส้นจะออกกลิ่นหอมแล้วก็ ซีอิ๊วที่โดนกระทะด้วยครับ ถ้าเกิดเราผัดนานเกินไปเดี๋ยวเส้นจะจับตัวกันเป็นก้อนครับจะดูไม่น่าทานนะ เนี่ยครับได้ขนาดนี้พอละปิดเตาแล้วก็นำขึ้น พักเอาไว้ก่อนได้เลยครับ เส้นใหญ่หอมดีมากครับ เสร็จแล้วก็ทำน้ำราดหน้ากันต่อเลยนะครับนี่ก็เปิดเตาเลย น้ำมันพอประมาณครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ กระเทียมโขลกหรือสับก็ได้นะครับ เจียวให้กระเทียมออกกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอกระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมครับก็ เต้าเจี้ยวครับ ใส่ลงไปได้เลยนะ ผัดให้เต้าเจี้ยวออกกลิ่นหอมเช่นกันครับ ยังคงใช้ไฟกลางๆอยู่นะครับ มีผัดสักครู่เดียวพอ พอเต้าเจี้ยวออกกลิ่นหอมดีแล้วก็น้ำครับ ใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่าใครมีเป็นน้ำสต๊อกน้ำซุปก็ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ไฟแรงเลยนะ นี่ให้เราตั้งจนกระทั่งน้ำเดือดจัดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ พอน้ำกลับมาเดือดจัดได้ที่แล้วนะครับ ก็ตามด้วยหมูที่เราหมักไว้เลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆยีๆให้กระจายตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยรอให้เดือดกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ พอน้ำเริ่มที่จะกลับมาเดือดครับก็ปรุงรสเลยนะซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาวครับ พริกไทยป่นครับ คนผสมให้เข้ากันดีเลย เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ โอเคเลยครับ รสชาติกำลังดี พอหมูสุกได้ที่แล้วครับ ก็ ผักคะน้าครับ อันนี้ตามความชอบได้เลยนะ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นยอดคะน้าครับ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดเป็นท่อนๆไปได้เลยครับ ใส่ลงไปได้เลย รอให้น้ำกลับมาเดือดอีกรอบนึงนะครับ พอน้ำกลับมาเดือดจัดอีกรอบครับก็แป้งที่เราผสมเตรียมไว้นะครับ นี่ก็ทยอยใส่ลงไปนะครับคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับคนไปทางเดียวกันนะ ใส่จนได้ความข้นหนืดตามความต้องการเลยนะครับ นี่ผมใส่ได้หมดเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะครับ รอให้แป้งสุกดีก่อนนะครับกลิ่นหอมดีมากครับตอนนี้ น่าทานสุดๆ เนี่ยครับพอกลับมาเดือดได้ที่สักแป๊บหนึ่งนี้ก็ใช้ได้แล้วครับแป้งสุกดีแล้วปิดเตาได้เลยครับ ท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ราดหน้า ก็เสิร์ฟทานร้อนๆเลยนะครับ เส้นใหญ่ที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ครับ เส้นก็หอมดีมากครับน่าทานสุดๆ แล้วก็ น้ำราดหน้าเลยครับ โรยพริกไทยสักหน่อยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ราดหน้าเส้นใหญ่หมูนุ่มครับน่าทานมากสูตรนี้ทำทานเองในบ้านก็อร่อยครับหรือว่าใครต้องการนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ